สวัสดีค่ะ ครูปอนะคะ ครูภาษาอังกฤษที่ครูตู่ค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเรื่องของ grammar ค่ะค่ะนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาเริ่มกันด้วยbasic grammar นะคะ เป็นเรื่องของ subject verb agreement ค่ะนะคะ เป็นเรื่องง่ายๆที่จริงๆ น้องๆ น่าจะเรียนกันตั้งแต่สมัยเด็กมากๆแล้ว แต่ว่าเป็นอะไรที่ เวลาเขียนออกมาก็จะผิดกันอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาคุยกันสั้นๆ เท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้โหมดที่เราจะเรียนกันในวันนี้คือเรื่องของ verb ค่ะ นะคะ นะคะ ก็คือจริงๆ แล้วเนี่ยเรื่องของ verb จะมี two important areas ค่ะ ที่เราจะต้องนะ cover กันนะก็คือส่วนหลักเลยที่เราต้องเรียนกันแล้วก็เป็นเรื่องใหญ่คือเรื่องของ verb tenses แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะ spin off มาพูดในเรื่องของ subject verb agreement ค่ะ ที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องเล็กน้อย แล้วก็เด็กมักจะหลงลืมกันไปค่ะ แต่ว่าจริงๆเรา affect ในเรื่องของคะแนนการเขียนค่อนข้างเยอะค่ะนะคะ นะคะ ทีนี้มาดูในเรื่องของ subject verb agreement นะคะ subject verb agreement เนี่ยนะคะ มันจริงๆแล้วมันจะเป็นเรื่องของการที่ subject กับ verb ต้อง agree กัน agree ในที่นี้ก็คือจะต้องไปด้วยกันหรือไปในทางเดียวกันค่ะ ทีนี้เรามาดู nature ของ part of speech กันก่อนนะคะ ในเรื่องของ subject verb agreement เนี่ย ในคำว่า subject เนี่ยก็คือ noun นั่นเองนะคะ nouns นะคะ noun เนี่ยก็คือจริงๆ ถ้ามองในเรื่องของ ลักษณะของ noun เราจะแบ่งเป็น singular noun ค่ะ และ plural noun ค่ะ ทีนี้มาดู nature ของ noun ทั้งสองตัวนี้นะคะ singular noun เนี่ยนะคะ ในเรื่องของ nature ก็คือ noun ที่มีแค่หนึ่งเดียว หรือว่าถ้าภาษาไทยเราเรียกว่าเป็นเอกพจน์ค่ะฉะนั้น singular noun เนี่ย เวลาเราเขียนเนี่ย เราก็จะไม่ใส่ s เข้าไปค่ะ อย่างเช่นคำว่า a cat อย่างนี้เป็นต้น เมื่อเราต้องการพูดถึงแมวหลาย ๆ ตัว เราจะต้องทำให้มันเป็น plural ค่ะนะคะ ก็คือในที่นี้ก็คือเป็นพหูพจน์นั่นเองนะ เราก็จะเอา a ออกค่ะ เพราะว่า a จะแปลว่า 1 ใช่ไหมคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันเราจะเติม s เข้าไปแทน นี่คือ nature ของ noun ที่เป็น singular กับ plural ค่ะนะ on the other hand นะคะ มาพูดถึง verb กันบ้าง verb ก็มีสิ่งที่เรียกว่า singular กับ plural ตรงจุดนี้จะเป็นเรื่องที่เด็กมักจะไม่ค่อยรู้ เราจะรู้สึกว่าเป็น verb เป็น tense นี้ tense นี้เท่านั้น แต่จริงๆแล้วตัว verb เองก็มี nature ของมันเหมือนกันค่ะ ซึ่ง nature ของมันเนี่ยจะผกผันกับ noun ค่ะ ก็คือถ้า verb ที่เป็น singular verb จะเติม s ค่ะ อย่างเช่น ถ้าพี่เขียนคำว่า eat ที่เป็น singular เราจะเติม s มันจะผกผันกับตัว noun ค่ะ ในขณะเดียวกัน verb ที่เป็น plural เราจะไม่ใส่ s เข้าไปค่ะนะคะ อย่างเช่น eat เราก็จะตัด s ออกไป ฉะนั้นเราต้องดูว่ามันผกผันกันก่อน นี่คือในจุดที่ 1 นะ ทีนี้นะคะมาดูในเรื่องของ subject verb agreement เราจะมี rule หลักๆ แค่ 2 rule ค่ะนะคะ rule ที่ 1 ก็คือ if the subject is singular ก็คือถ้า subject หรือ noun นั้นมีแค่ 1 ค่ะนะคะ verb must tag s es or ies นะตัว verb เนี่ยเราจะต้องใส่ s es หรือ ies เข้าไปนะคะ ดูจากตัวอย่างที่พี่เตรียมมาให้นะคะ อย่างเช่น a dog bite my leg นะคะหมาเนี่ยนะคะสุนัขเนี่ยนะคะตัวเดียวค่ะนะคะฉันสังเกตว่า bite ตรงนี้ค่ะ พี่เติม s เข้าไป นี่คือ rule ของ subject verb agreement ค่ะ พี่ย้ำอีกรอบนะคะ if the subject is singular ก็คือถ้า subject ในนี้ก็คือ dog มี 1 verb จะต้องเติม s เพราะฉะนั้น bite ที่เป็นนะคะที่เป็น verb พี่ใส่ s เข้าไปค่ะ อยู่ในฟอร์มของ singular verb นะ ฉะนั้นอ่ะนะคะดูอีกตัวอย่างหนึ่งเนาะ Prim eats an apple นะ Prim เป็นเด็กผู้หญิงหนึ่งคนใช่ไหมคะ เท่ากับเป็น singular noun ค่ะ เพราะฉะนั้น verb เราต้องใช้ singular verb ซึ่งก็คือ eat ที่ add s เข้าไปนะคะ rule number two ค่ะ ก็คือแค่สลับกันแค่นั้นเอง อันนี้ง่ายละนะคะ ก็คือ if the subject is plural ถ้า subject เนี่ยนะคะเป็น plural หรือว่า more than one ใส่ไว้ให้ในวงเล็บแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่า subject เนี่ยมีมากกว่า1นะ verb is without s, es or ies ตัว verb เองเราจะไม่ใส่ s, es หรือ ies อีกต่อไปแล้วค่ะนะคะ เราจะมาใส่ที่ noun ที่เป็น plural แทนค่ะ ดูที่ตัวอย่างที่พี่เตรียมไว้ให้นะคะ ก็คือ dogs bite my leg นะคะเช่นตัว noun เนี่ยนะคะ ตรงนี้ พี่ใส่ s ไปละ เป็น plural แล้วแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้ว plural noun ต้องใช้กับ plural verb ค่ะ และ plural verb ก็คือ bite ที่ไม่เติม s นั่นเองค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ students eat apples นะ สังเกตว่า student เติม s แล้ว eat ก็จะไม่เติม s จริงๆ แล้วเป็น rule ง่ายๆ ค่ะ แล้วก็วิธีสังเกตในการเขียนนะคะ บางทีน้องๆ เขียนไปแล้วสามารถ double check ได้ ก็คือวิธี double check ง่ายๆ ก็คือ ถ้าเมื่อไหร่ที่น้องเขียน subject และ verb ที่มี s ทั้งคู่ ก็คือน่าจะกำลังผิดอยู่แล้วถูกไหมคะ ในขณะเดียวกันถ้าเกิดน้องเขียนแล้วไม่มี s ทั้งคู่ ก็ต้องผิดเหมือนกัน อยากให้ลองกลับมาย้อนดูว่ามันควรจะต้องมีอันนึงมีและจุดหนึ่งไม่มีค่ะ และในกรณีเป็นแบบไหนนะคะ จริงๆ แล้วเรื่องของ subject verb agreement เนี่ย อันนี้คือตัว basic knowledge ค่ะ แต่ว่ามันจะมีรายละเอียดของลักษณะของ subject หลักๆ หลาย ๆ ว่ากรณีไหนบางตัวลงท้ายด้วย s แต่ว่าถือว่าเป็นแค่หนึ่งก็ได้ แล้ว verb ก็จะต้องเป็น singular verb เหมือนกัน ส่วนรายละเอียดพวกนั้นนะคะ เดี๋ยวเอาไว้ติดตามกันในเทปต่อไปค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ